63 แล้วก็มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ว่าจะเห็นที่ 48.3 นะคะ แต่ว่าออกมาจริงๆนี่ 44.7 ตัวเลขที่อยู่ต่ำกว่าระดับ 50 ค่ะ ก็สะท้อนถึงการหดตัวของกิจกรรมทางธุรกิจ แล้วก็เป็นการลดลงต่ำกว่าระดับ 50 เป็นเดือนที่ 2 ติดต่อกัน ดัชนี PMI นะคะที่รวบรวมข้อมูลภาคบริการและภาคการผลิตคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า 2 ใน 3 ของเศรษฐกิจเยอรมนี ซึ่งตัวเลขภาคการผลิตที่ลดลงมากเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมๆกับการกลับมาหดตัวของภาคบริการด้วย ทางด้านของไซรัสเดลารูเบียค่ะ หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ Hamburg Commercial Bank ก็บอกว่าความหวังที่จะให้ภาคบริการกลับเข้ามาช่วยหนุนเศรษฐกิจเยอรมนีได้สูญสิ้นไปแล้ว เพราะว่าภาคบริการกำลังจะเข้าสู่ภาวะถดถอย เช่นเดียวกับภาคการผลิตที่เริ่มต้นในไตรมาส 2 เมื่อแยกย่อยลงไปค่ะก็พบว่ากิจกรรมภาคบริการในเดือนสิงหาคมหดตัวเป็นครั้งแรกในรอบ 8 เดือน แตะระดับ 47.3 จากระดับ 52.3 ในเดือนกรกฎาคมนะคะก็ถือเป็นระดับต่ำสุดในรอบเกือบ 9 เดือนด้วยกัน ส่วนกิจกรรมในภาคการผลิตเพิ่มขึ้นแต่ระดับ 39.1 ในเดือนสิงหาคมจากระดับ 38.8 ในเดือนกรกฎาคม แต่ว่าก็ยังคงอยู่ในขอบเขตของการหดตัวนะคะ ผลสำรวจพบว่าภาคธุรกิจยังคงมองแนวโน้มในเชิงลบ เนื่องจากอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ความไม่แน่นอนของผู้บริโภคและอัตราเงินเฟ้อที่สูง ยังคงส่งผลกระทบต่ออุปสงค์สินค้าและบริการ โดยมีแรงกดดันด้านเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น ท่ามกลางแรงหนุน ด้านต้นทุน และก็ราคาที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในภาคบริการค่ะ
ถือว่าเงื่อนไขทางเศรษฐกิจยังท้าทายทีเดียวนะครับ ทั้งเยอรมนีและประเทศในกลุ่มยูโรโซนที่ภาคการผลิตชะลอตัวแบบนี้ครับ พักก่อนสักครู่เดียวครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องที่อยู่อาศัยทำไมคนหันมาสร้างบ้านอยู่เองมากขึ้น ช่วงหน้ามีคำตอบครับ
รู้ปะ ภายใต้ฝาชีเนี่ยมีความลับซ่อนอยู่
คนไทยทุกคนต่างมีความฝัน และทุกความฝันเป็นจริงได้ เมื่อเรารวมกัน เมื่อ True dtac ผนึกกำลังรวมกัน เครือข่ายของเราจะเชื่อมโยงครบทุกคลื่นความถี่เกือบ 50,000 สถานี ครอบคลุมทั่วประเทศ และเป็นโครงสร้างพื้นฐานการสื่อสารที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เมื่อรวมกันเราฝันว่าเทคโนโลยีของเราจะช่วยผู้ประกอบการหลายล้านคน ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ เมื่อเรารวมกัน คนไข้ที่ลำบากแม้อยู่ห่างไกลจะได้รับการดูแล และเด็กของเราจะเข้าถึงความรู้อย่างเท่าเทียมด้วยการศึกษาแบบออนไลน์ เมื่อเรารวมกันเทคโนโลยีดิจิทัลจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำและสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เราร่วมกันตั้งศูนย์นวัตกรรมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านดิจิทัลเทคโนโลยีระดับโลกและตั้งกองทุนสตาร์ทอัพกว่า 7,300 ล้านบาทพร้อมกับการได้เข้าถึงคลังข้อมูลบนแพลตฟอร์มแห่งโอกาสที่ครอบคลุมประชากร 99% ในประเทศ เพื่อเติมเต็มความฝันที่จะเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้น เราสัญญาว่าเมื่อรวมกัน เราจะเป็นองค์กรที่ยึดถือคุณธรรมและจริยธรรมอันมีค่าเพื่อสังคมที่มีความสุขเข้มแข็งยั่งยืนและเจริญรุ่งเรือง เพราะเราฝันถึงสิ่งเดียวกันกับทุกคน ร่วมกันเพื่อสิ่งที่ดีกว่า คนไทยทุกคนต่างมีความฝันและทุกความฝันเป็นจริงได้ เมื่อเรารวมกัน เมื่อ True dtac ผนึกกำลังรวม
คุณผู้ชมคะวันนี้เศรษฐกิจ Insight ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูความต้องการนะคะในการซื้อที่อยู่อาศัยของคนในปัจจุบันค่ะปรากฏว่าหลายคนสนใจนะคะที่จะสร้างบ้านอยู่เองคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะคะแต่ก่อนอื่นค่ะให้คุณบุญชัยเล่าให้ฟังก่อนค่ะ
ถือว่าเป็นกระแสที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับในวันที่ราคาบ้านจัดสรรสูงขึ้นแบบนี้แล้วก็งบประมาณต่างๆจะต้องคิดให้รอบคอบมากยิ่งขึ้นครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีข้อมูลจากทางศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB EIC เรื่องของค่าครองชีพที่ไปกดดันกับการตัดสินใจโดยเฉพาะในยุคดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้จะไปตัดสินใจซื้อบ้านแต่ละหลังมันไม่ง่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้จะเป็นเจ้าของได้ก็หลายล้านบาทถ้ามีที่ดินอยู่แล้วเอามาสร้างเองจะดีกว่าหรือเปล่าแต่มันก็จะมีข้อดีข้อด้อยที่จะต้องไปเปรียบเทียบกันวันนี้มีเรื่องกลุ่มคนที่เขาสนใจอยากสร้างบ้านอยู่เองมาเล่าให้ฟังครับเริ่มต้นจากกราฟิกแรกก่อนครับ จากกราฟิกแรกที่เป็นผลสำรวจนับตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับ มีนาคมตอน 2023 2566 นี้ไปสำรวจความต้องการในการสร้างที่อยู่อาศัยลักษณะของคนที่จะไปสร้างที่อยู่อาศัยจะสังเกตเห็นสิครับว่า 54% ของรายงานที่ SCB EIC เขาอ้างอิงมานี้บอกว่าอยากจะสร้างบ้านเดี่ยวอยู่เองแต่มันจะมีเนื้อหามีรายละเอียดบอกตามนี้นะครับว่าทำไม 54% ถึงคิดแบบนั้นแล้วด้วยปัจจัยอะไรรองลงมาครับก็เป็นบ้านเดี่ยวภายในโครงการต่างๆ 25% 10% ถึงจะเป็นคอนโดและก็พื้นที่อื่นๆตอนนี้อสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจในแนวราบทั้งบ้านเดี่ยวทั้งส่วนที่เป็นทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์ดูดีขึ้นยังมีความต้องการที่แท้จริงหรือว่า real demand จะไม่ได้ชะลอตัวเหมือนกับแนวดิ่งหรือว่าคอนโดนะครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ ตรงนี้เนี่ยแหละครับที่สำคัญก็คือทำไมถึงมีความคิดที่อยากจะไปปลูกบ้านหรือว่าสร้างบ้านเป็นของตัวเอง 67% ของคนที่ตอบแบบนี้ได้ครับ เขามีที่ดินเป็นของตัวเองหรือว่ามีที่ดินของคนในครอบครัวอาจจะเป็นที่ดินของพ่อแม่ก็ได้หรือว่าส่วนที่เป็นมรดกของตัวเองก็ได้บางส่วนอยู่กับครอบครัวใหญ่มาแล้วที่ดินอยู่ในลักษณะที่เป็นแปลงใหญ่อาจจะซอยบางส่วนขึ้นมาแล้วก็ปลูกบ้านสร้างบ้านเองก็ได้นะครับ 67% จึงไม่แปลกนะครับที่เลยมองว่าอยากจะสร้างตามที่ตัวเองต้องการส่วนที่2คือมองว่ามีความเป็นส่วนตัวเรื่องนี้สำคัญนะครับสำหรับบ้านที่ไม่ได้อยากจะไปอยู่ในโครงการจัดสรรเพราะไม่อยากจะบ้านติดกับใครแล้วก็ไม่อยากจะใช้สาธารณูปโภคพื้นฐานหรือว่าส่วนกลางกับใครอยากอยู่ในลักษณะเงียบๆหรือว่าเป็นส่วนตัวครับ ส่วนที่3ก็คือสอดคล้องกับงบประมาณที่มีอยู่เพราะว่าบางทีตอนนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าราคาหมู่บ้านจัดสรรเพิ่มขึ้นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรถไฟฟ้ากระจายตัวไปตามจุดต่างๆของเมืองที่ดินบริเวณนั้นแพงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้ามองเป็นลักษณะของต้นทุนสิครับถ้าผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ไปซื้อที่ดินในราคาที่แพงมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับถ้าเขาจะทำโครงการขึ้นมาเพื่อขายขาดทุนเขาก็จะต้องพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ให้มันเหมาะสมกับราคาและต้นทุนที่เขาซื้อราคาต่อยูนิตหรือหน่วยมันก็ต้องเพิ่มสูงขึ้นคนที่จะมาซื้อได้ก็จะต้องกำลังซื้อสูงขึ้นตามไปด้วยพร้อมกับราคาที่ดินที่ปรับเพิ่มครับส่วนที่4ก็คือพื้นที่ใช้สอยที่เพียงพอกับสมาชิกข้อที่4นี้สำคัญทีเดียวครับเพราะตอนนี้เราจะเริ่มเห็นอุปสงค์ของความต้องการที่อยู่อาศัยที่แท้จริงในกลุ่มที่เป็นทางบ้านสร้างเองแล้วก็บ้านหลังใหญ่ที่ตอนนี้หลายคนอาจจะติดตามข่าวอสังหาริมทรัพย์น่าจะเห็นนะครับว่ากลุ่ม super luxury ultra luxury ที่ขายบ้านหลังละ50 ล้าน100 ล้านบาทในพื้นที่ที่ไกลจากใจกลางเมืองออกไปมีความต้องการมากขึ้นเพราะคนต้องการพื้นที่ใช้สอยและที่สำคัญก็คืออยากจะมีส่วนที่พักผ่อนแล้วใช้ชีวิตกับครอบครัวมากยิ่งขึ้นสมมุติถ้าไปซื้ออาคารชุดบริเวณทองหล่ออาจจะประมาณ40 ล้านบาทแล้วพื้นที่ใช้สอย100 ตารางเมตรแต่40 ล้านบาทอาจจะได้บ้านในพื้นที่ใหญ่โตแล้วอยู่เป็นครอบครัวได้อย่างสบายในพื้นที่ที่ไกลออกไป ขึ้นกับโจทย์ขึ้นกับทางเลือกชีวิตของตัวเองนะครับนอกจากนี้ก็คือการต่อเติมขยายทำได้สะดวกใช้ประกอบธุรกิจควบคู่ไปด้วย 19% หรือ 1 ใน 5 ลักษณะจะเป็นแบบนี้โดยเฉพาะใครที่ขับรถไปต่างจังหวัดครับด้านหน้าอาจจะเป็นบ้านน็อกดาวน์หรือว่าเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟส่วนด้านหลังก็เป็นบ้านหลังเล็กๆที่เจ้าของอยู่เองประกอบธุรกิจด้านหน้าพอตกเย็นก็มานั่งรับประทานอาหารหน้าบ้านเห็นแบบนี้เยอะขึ้นครับดูในกราฟิกถัดไปครับ งบประมาณเป็นเท่าไหร่กันบ้างนะครับตอนนี้สิ่งที่สำคัญเลยครับคุณผู้ชมอยากจะให้ดูทัศนคติของคนที่เขาคิดจะสร้างบ้านเองสังเกตดูสิครับ 35% 2 ส่วนก็คือระดับบ้านไม่เกิน3ล้านบาททั้งนั้นเลยมีงบไม่เกิน3ล้านสร้างบ้านได้เท่าไหร่ส่วนที่เป็น 35% แรกคือต่ำกว่า1ล้านบาทตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับว่างบประมาณในการสร้างบ้านต่ำกว่า1ล้านทำอะไรได้บ้างและมันจะมีช่องว่างทางการตลาดตรงนี้ที่เป็นบริษัททำบ้านน็อกดาวน์บ้านสำเร็จรูปนี่แหละนะครับณตอนนี้ ที่เขาต้องการที่จะไป ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็จะเห็นว่า คนที่อยากจะปลูกบ้านสร้างบ้านเองนะครับในราคาที่ต่ำกว่า1ล้านบาทมีทางเลือกที่เป็นบ้านน็อกดาวน์อยู่เยอะและขณะเดียวกันนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือบ้านระดับราคา 1-3 ล้านบาทตรงนี้นี่แหละครับที่มนุษย์เงินเดือนยังพอทำยังพอจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ 70% เข้าไปแล้วอีกส่วนหนึ่งสำหรับคนที่จะปลูกบ้านซื้อบ้านเองนะครับ 5-10 ล้านบาทอยู่แค่ 9% ดังนั้นเห็น segment หรือว่าเห็นส่วนตลาดค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า 70% ของคนที่อยากสร้างบ้านเองอยู่ในช่วงราคาต่ำกว่า3ล้านบาทมันก็จะมีทางเลือกตรงนี้มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะบ้านสำเร็จรูปหรือคนที่จะเข้าไปดูแลคนที่อยากสร้างบ้านอยู่เองครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ ถ้าไปดูในพื้นที่ว่าตรงไหนกันบ้างที่เขาอยากจะสร้างบ้านอยู่เองในงบประมาณที่ตัวเองต้องการนะครับในต่างจังหวัดเชียงใหม่นี่มาเยอะเลยนะครับ 10% รองลงมาคือนครราชสีมาเชียงใหม่เป็นพื้นที่ยอดนิยมอยู่แล้วสนามบินก็มีความเจริญของเมืองก็มีนครราชสีมาก็เป็นเมืองใหญ่รองลงมาก็เป็นชลบุรีเมืองท่องเที่ยวเมืองอุตสาหกรรมในพื้นที่ EEC ครับส่วนบริเวณปริมณฑลรอบๆกรุงเทพมหานครพื้นที่ที่คนอยากจะสร้างบ้านอยู่เองก็คือรังสิตลำลูกกาคลองหลวงนวนครตรงนี้ยังมีพื้นที่ยังมีแปลงที่ดินให้ไปใช้ประโยชน์ได้อยู่นะครับแล้วราคาไม่ได้แรงมาก ถัดมาก็จะเป็นบางกรวยราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์บางใหญ่แต่เดี๋ยวนี้พื้นที่บริเวณชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์กัลประพฤกษ์แพงขึ้นเรื่อยๆราคาดีดขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นส่วนที่2นี้ราคากดดันทีเดียวครับส่วนที่3คือบางบัวทองลาดหลุมแก้วไซน้อยราคาก็ปรับเพิ่มตามเหมือนกันสำหรับกรุงเทพฝั่งตะวันตกนะครับไปทางนนทบุรี ส่วนกรุงเทพมหานครจุดไหนอีกบ้างที่อยากจะสร้างบ้านเอง ส่วนที่1ครับบริเวณลาดพร้าวจตุจักรห้วยขวางพระราม9จริงๆที่ดินแถวนี้แพงมหาศาลแล้วนะครับแต่อาจจะยังมีช่องว่างหรือว่าคนที่มีที่ดินของตัวเองแล้วอยากจะไปปลูกได้อีกครับส่วนที่2คือพุทธมณฑลทวีวัฒนาศาลายาไกลออกไปหน่อยจะไปทางนครปฐมแล้วนะครับก็ปลูกเองได้ส่วนที่3ก็คือพระราม2เอกชัยบางบอนเส้นพระราม2นี้นะครับยังมีพื้นที่อีกมากแล้วก็เชื่อมต่อไปยังโครงข่ายสำคัญด้วยเซ็นทรัลพระราม2เป็นหัวใจสำคัญแถวนั้นเลยแหละครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ในกราฟิกถัดไปนี้สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องงบประมาณและก็เงื่อนไขทางการเงินของแต่ละคนนะครับคุณผู้ชมว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง Gen X Gen Y Gen Z Baby Boomer เป็นอย่างไร ปรากฏว่า Gen Y Gen Z นะตอนนี้เขาเจอกับปัญหาค่าครองชีพที่สูงหนี้ครัวเรือนก็สูง ภาระดอกเบี้ยก็สูง คน Gen Y แบบผมหรือว่า Gen Z ที่เป็นรุ่นน้องถัดๆไปเนี่ยจะเจอกับค่าครองชีพที่หนักขึ้น พร้อมกับรายได้ที่อาจจะโตหรือว่าเงินออมที่โตไม่ทันด้วยซ้ำไป อีกส่วนหนึ่งก็คือ Gen X ส่วนนี้ก็หนักนะครับ แต่ภาระไม่เท่าคน Gen Y Gen Z ก็คือ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่สำคัญก็คือ Baby Boomer Baby Boomer ตอนนี้ค่าครองชีพการบริโภคเขาไม่ได้เยอะเท่ากับคนหนุ่มคนสาวหนี้ครัวเรือนอาจจะไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงเท่ากับคนหนุ่มคนสาวที่ยังต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ เพราะภาระเขาน้อยลงไปเยอะ ดอกเบี้ยก็อาจจะไม่ได้กระทบเยอะสักเท่าไหร่ และเราจะเริ่มเห็นกลุ่มคน Baby Boomer คนวัยหลังเกษียณตามหาพื้นที่เล็กๆในต่างจังหวัดของตัวเอง อยากทำบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ ไปปลูกบ้านหลังเล็กๆ ราคาไม่เกิน 1 ล้านบาทเป็นของตัวเอง แล้วใช้ชีวิตอย่างสุขสงบในบั้นปลาย ตลาดตรงนี้มีมากขึ้นครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับ เวลาไปเลือกดูว่าจะสร้างบ้านจะไปดูผู้รับเหมาเป็นอย่างไรสิ่งนี้สำคัญเลยครับเรามักจะได้ยินคนพูดถึงผู้รับเหมาในมุมมองที่แตกต่างกันออกไป แต่รายการเศรษฐกิจ Insight นะครับก็เน้นย้ำว่าผู้รับเหมาที่ดีผู้รับเหมาที่รับผิดชอบมีอยู่จำนวนมากในตลาดนะครับแต่กลุ่มนี้งานไม่ค่อยว่างหรอกครับเพราะว่าคิวจะต่อกันยาวเหยียดเลยทีเดียวเวลาไปดูจะดูว่าคิดราคาเหมาะสมหรือเปล่าส่วนใหญ่เลยนะครับตรงกับงบประมาณไหมส่วนที่2คือเคยสร้างเคยทำอะไรมาบ้างรับประกันงานก่อสร้างหรือเปล่าบางที่รับประกัน6เดือนบางที่รับประกันปีหนึ่งนะครับความยืดหยุ่นในการปรับแบบเป็นอย่างไรเพราะว่าบางทีเขาจะใช้โครงสร้างแบบเดิมๆแล้วก็ไม่ปรับแบบให้เราตามที่เราต้องการสักเท่าไหร่นะครับภายใต้งบประมาณพอเห็นงบเราน้อยก็จะบอกว่าให้ทำตามนี้ดีกว่า อีกส่วนหนึ่งคือการบริการครบวงจรหรือเปล่าส่วนนี้สำคัญเพราะว่าบางทีเจ้าของบ้านเขาไม่ได้มีเวลาครับอาจจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่าคนที่ทำงานตลอดไม่สามารถที่จะไปซื้อกระเบื้องซื้อของใช้ในบ้านตามที่ต้องการได้ก็ให้ผู้รับเหมาไปช่วยซื้อให้หน่อยทำให้ได้ไหมนะครับติดต่อสะดวกโทรไปรับสายหรือเปล่าแบบบ้านมีหลากหลายไหมมีการรับประกันคุณภาพหรือเปล่าและอีกส่วนหนึ่งที่น่าคิดก็คือเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีไหมจะสร้างบ้านสมัยนี้ไม่ใช่แค่อยู่อาศัยเฉยๆครับเดี๋ยวนี้เราก็จะต้องถามว่ามี smart home หรือเปล่า สามารถสั่งแอปพลิเคชันในการเปิดปิดแอร์เปิดปิดไฟได้ไหมเชื่อมต่อกับพลังงานทางเลือกอย่างโซลาร์เซลล์ได้หรือเปล่ามีอะไรที่รองรับบ้างสิ่งนี้สำคัญและเป็นความท้าทายของผู้รับเหมาและผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับว่าสร้างบ้านเฉยๆไม่ได้ครับมันจะต้องมีมูลค่าเพิ่มที่เป็นประสบการณ์ลูกค้าตรงนี้ไปนี่แหละครับคือสิ่งที่ภาษาทางการตลาดเรียกว่า competitive edge ไม่ต้องชนะจนขาดลอยแต่เหลื่อมมานิดเดียวมีมากกว่านิดเดียวชนะแล้วนะครับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ช่องทางการหาบริษัทรับสร้างบ้านเขาไปหากันมาจากไหนครับส่วนที่1น่าจะตรงใจกับคุณผู้ชมนะครับเกือบ 70% ก็คือไปถามญาติถามเพื่อนถามคนที่ใกล้ชิดว่ามีบริษัทสร้างบ้านผู้รับเหมาแนะนำไหมส่วนที่2คือเข้าไปตามเว็บไซต์เดี๋ยวนี้ทำการตลาดเยอะนะครับเวลาจะ search ใน Google หรือว่าในพื้นที่ตรงไหนเราก็จะเห็นตัว ad หรือว่าโฆษณาโผล่ขึ้นเต็มไปหมดเลยละครับส่วนที่3งานแฟร์งานจัดนิทรรศการต่างๆโดยเฉพาะงานที่โด่งดังอย่างบ้านและสวนเราก็จะเห็นว่าคนไปเดินกันเยอะทีเดียวแล้วคนกลุ่มที่เดินงานบ้านและสวนกำลังซื้อสูงด้วยนะครับก็จะไปเจอผู้รับเหมาผู้ประกอบการที่นั่นดูจากสังคมออนไลน์สื่อโฆษณาเว็บไซต์รวมช่างผู้รับเหมาก็มีเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะไปดูรีวิวหรืออินฟลูเอนเซอร์ก็ได้แต่สังเกตดูสิครับว่าส่วนที่เขาไปดูเป็นส่วนที่น่าเชื่อถือเห็นกับตาทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบุคคลใกล้ชิดแนะนำพอที่จะเชื่อได้รับฟังได้หรือเว็บไซต์ที่ดูดีดังนั้นใครที่รับสร้างบ้านใครที่อยากจะเจาะตลาดกลุ่มนี้การมีเว็บไซต์การมีช่องทางในการสื่อสารที่เชื่อถือได้ทำให้เชื่อเบื้องต้นได้ว่ารับงานเราแล้วจะไม่ทิ้งงานอันนี้สำคัญนะครับถือว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ช่วงราคาทั้งจุดที่เป็นโครงสร้างกับตกแต่งเป็นอย่างไรสิ่งที่จะชี้ให้คุณผู้ชมดูนะครับก็คือส่วนของโครงสร้างกับตกแต่งดูก่อนนะครับว่าส่วนที่เป็นโครงสร้าง 37% คือส่วนใหญ่มองว่ายังไงโครงสร้างอยากจะได้แบบเดิมไม่ปรับไม่ลดสเปคนะครับเพราะว่าต้องการความปลอดภัยอย่างดีที่สุดทำแล้วอยู่ได้สบายอยู่ได้ไปอีกนานเพราะว่าเวลาที่เราจะอยู่อาศัยในบ้านก็อยากจะอยู่ให้นานที่สุดจนถึงลูกถึงหลานนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่น่าคิดนะครับคุณผู้ชมลองดูข้อนี้นะครับ 52% ของส่วนที่เป็นพายชาร์ตสีเทาตรงนี้ เขาบอกว่าถ้าโครงสร้างดีแล้วแต่งบประมาณในการตกแต่งยอมครับมากกว่าครึ่งหนึ่งขอให้ปรับเปลี่ยนได้ลดสเปคได้ใช้กระเบื้องจากเดิมกระเบื้องอิตาลีกระเบื้องตรงนั้นตรงนี้ปรับเป็นกระเบื้องจีนได้ไม้ไม่ต้องไม้สักไม้แท้ก็ได้ใช้ไม้ฝาที่ปลวกไม่กินก็ได้แล้วสวยเหมือนกัน พื้นแทนที่จะปูเป็นไม้สวยงามกระเบื้องยางก็ได้ พอขอให้ออกมาสวยขอให้มันลงตัวกับชีวิตแล้วอยู่ภายใต้งบประมาณนี่แหละนะครับคือสิ่งที่สำคัญคือโครงสร้างแข็งแรงไว้ก่อนแต่ว่าส่วนที่ตกแต่งปรับได้ให้มันอยู่ภายใต้งบประมาณดูจากกราฟิกถัดไปครับ กราฟิกนี้สิ่งที่สำคัญก็คือพลังงานทางเลือก คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินนะครับสำหรับคนที่อยากจะมีบ้านสวนบ้านหลังเล็กของตัวเอง ไปปลูก แล้วก็ใช้สิ่งที่มีอย่างเหลือเฟือในประเทศไทยคือโซลาร์เซลล์หรือพลังงานแสงอาทิตย์ 70% เลยนะครับสนใจที่จะใช้โซลาร์เซลล์แล้วช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย อย่างน้อยที่สุดนะครับประหยัดไฟตอนกลางคืนทำไฟส่องสว่างตอนกลางคืนก็ยังดีช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ 70% 25% นี้ไม่แน่ใจ 5% ไม่สนใจ ส่วนที่สำคัญก็คือส่วนแบ่งทางการตลาดตรงนี้เนี่ยแหละครับที่ทำให้คนมั่นใจและหันมากระโดดทำในเรื่องของโซลาร์เซลล์มากยิ่งขึ้นณปัจจุบันนี้คงจะต้องไปมองในเชิงโครงสร้างแหละครับว่า เรื่องของพลังงานทางเลือก เรื่องของที่อยู่อาศัยแบบนี้ที่จะให้ผู้บริโภคมันกระจายตัวไปได้ดีมากยิ่งขึ้น และเป็นทางเลือกได้มากขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็เลยเป็นภาพรวมที่ทำให้เห็น แล้วก็ทำให้ชัดเจนมากคนที่อยากจะปลูกบ้านอยู่เองในราคาต่ำกว่า 3 ล้านบาทมีมากขึ้นครับคุณผู้ชมคุณทวีรัตน์ครับ
ก็ต้องพิจารณาเรื่องของคุณภาพต่างๆเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะคะต้องทำการบ้านกันเยอะนิดนึงค่ะมีบ้านแล้วก็ต้องมีรถนะคะทางด้านของ BOI ค่ะคาดการณ์ว่าประเทศไทยจะสามารถผลิตรถยนต์ EV ได้ประมาณ 30% ของรถยนต์ทั้งหมดที่ผลิตได้นะคะในปี 2030 เรื่องนี้เป็นยังไงตามกันช่วงหน้าค่ะ
คนไทยทุกคนต่างมีความฝัน และทุกความฝันเป็นจริงได้ เมื่อเรารวมกัน เมื่อ True dtac ผนึกกำลังรวมกัน เครือข่ายของเราจะเชื่อมโยงครบทุกคลื่นความถี่เกือบ 50,000 สถานี ครอบคลุมทั่วประเทศ และเป็นโครงสร้างพื้นฐานการสื่อสารที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เมื่อรวมกันเราฝันว่าเทคโนโลยีของเราจะช่วยผู้ประกอบการหลายล้านคน ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ เมื่อเรารวมกัน คนไข้ที่ลำบากแม้อยู่ห่างไกลจะได้รับการดูแล และเด็กของเราจะเข้าถึงความรู้อย่างเท่าเทียมด้วยการศึกษาแบบออนไลน์ เมื่อเรารวมกันเทคโนโลยีดิจิทัลจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำและสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เราร่วมกันตั้งศูนย์นวัตกรรมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านดิจิทัลเทคโนโลยีระดับโลกและตั้งกองทุนสตาร์ทอัพกว่า 7,300 ล้านบาทพร้อมกับการได้เข้าถึงคลังข้อมูลบนแพลตฟอร์มแห่งโอกาสที่ครอบคลุมประชากร 99% ในประเทศ เพื่อเติมเต็มความฝันที่จะเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้น เราสัญญาว่าเมื่อรวมกัน เราจะเป็นองค์กรที่ยึดถือคุณธรรมและจริยธรรมอันมีค่าเพื่อสังคมที่มีความสุขเข้มแข็งยั่งยืนและเจริญรุ่งเรือง เพราะเราฝันถึงสิ่งเดียวกันกับทุกคน ร่วมกันเพื่อสิ่งที่ดีกว่า คนไทยทุกคนต่างมีความฝัน และทุกความฝันเป็นจริงได้ เมื่อเรารวมกัน เมื่อ True dtac ผนึกกำลังรวมกัน เครือข่ายของเราจะเชื่อมโยงครบทุกคลื่นความถี่เกือบ 50,000 สถานี ครอบคลุมทั่วประเทศ และเป็นโครงสร้างพื้นฐานการสื่อสารที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เมื่อรวมกันเราฝันว่าเทคโนโลยีของเราจะช่วยผู้ประกอบการหลายล้านคน
มาติดตามกันต่อนะคะในเรื่องของรถยนต์ EV ค่ะ เรื่องนี้ทางด้านของคุณนฤทธิ์ เทิดสถิรศักดิ์เลขาธิการของ BOI เปิดเผยนะคะว่าสำหรับงาน Thailand Focus 2023 ค่ะมีการสัมมนากันนะคะในหัวข้อไทยจะได้ประโยชน์อย่างไรจากการย้ายฐานห่วงโซ่อุปทานและการกลับเข้ามาลงทุนของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ท่านบอกว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ของไทยเราแข็งแกร่งค่ะมีส่วนแบ่งใน GDP ถึง6%แล้วก็ถูกจัดอยู่ในอันดับ 10 ของโลก เราเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกรถยนต์รายใหญ่ของโลกนะคะเพราะเรามี supply chain ที่ครบวงจรจากการพัฒนาอุตสาหกรรมมานานถึง 50 ปี ตอนนี้เนี่ยมีบริษัทชิ้นส่วนรถยนต์ส่วนประกอบอื่นๆอยู่มากกว่า 2,000 บริษัท นโยบายตอนนี้ก็คือส่งเสริมการผลิตรถยนต์ EV ให้มาเป็นภาคการผลิตรถยนต์ที่สำคัญ โดยเป็นองค์ประกอบในการส่งออกรถยนต์ของประเทศทั้งหมด10%แล้วก็มีอัตราการเติบโต5% ต่อปี เราหวังว่าจะสามารถเป็นแหล่งผลิตรถยนต์ EV ระดับโลกได้ในไม่ช้า และก็มีแผนที่จะผลิตรถยนต์ EV ได้ประมาณ 30% ของรถยนต์ทั้งหมดที่ผลิตได้ในประเทศไทยภายในปี 2030 ตอนนี้การลงทุนด้านอุตสาหกรรมเริ่มกลับเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ มีเงินลงทุนโดยตรงเข้ามาถึง 300,000 ล้านบาทในช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้ แหล่งเงินทุนก็มาจากจีน สิงคโปร์ แล้วก็ญี่ปุ่น ขณะที่โครงการพลังงานที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา มีมูลค่าการลงทุนสูงถึง 26,000 ล้านบาท ส่วนอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าก็เข้ามาส่งเสริมการลงทุนเพิ่มเติมนะคะ มีตั้งแต่โครงการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ไปจนถึงสถานีชาร์จไฟ โครงการรถยนต์ EV ที่ได้รับอนุมัติส่งเสริมการลงทุนไปแล้วก็มี 17 โครงการ ซึ่งเป็นผู้เล่นรายใหญ่เข้ามาอย่าง BYD Great Wall Motor แล้วก็ยังมีอีกหลายบริษัทใหญ่ค่ะที่กำลังขออนุมัติการส่งเสริมการลงทุน อย่างเช่นฉางอันมอเตอร์นะคะ ส่วนแบตเตอรี่ก็ส่งเสริมการผลิตแบตเตอรี่ 71 โครงการ สถานีชาร์จไฟ EV 10 โครงการ แล้วก็จะเพิ่มสถานีชาร์จเป็น 11,000 หน่วย จาก 4,000 หน่วยที่มี เชื่อว่านักลงทุนไม่น้อยกำลังมองหาที่ลงทุนที่มีเสถียรภาพ มีความมั่นคงยืนยาว มีนโยบายสนับสนุนจากรัฐบาล และในทศวรรษหน้าประเทศไทยจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะสำหรับนักลงทุนต่างประเทศ ซึ่งเขาก็มองเราเป็นประเทศที่มีความปลอดภัย มีความสัมพันธ์ที่ดีกับแทบทุกประเทศ ในสายตานักลงทุนต่างๆ เราเป็น conflict safe zone ค่ะ หรือแหล่งลงทุนที่ไม่ได้ขัดแย้งกับภูมิภาคใดๆ ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการทำธุรกิจของนักธุรกิจค่ะ
ทาง BOI ก็เน้นย้ำตัวเลข 30-30 นะครับ ก็คือภายในปี 2030 เราจะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าให้ได้ 30% ด้วยกันครับ นี่คือรายการเศรษฐกิจ Insight วันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม คุณทวีรัตน์ผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย True d t a c 5G ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด